สวัสดีครับ บริษัท A S P Controller System นะครับ วันนี้เรามารีวิวแนะนำเป็นตู้ control นะครับ ที่ใช้ในการควบคุมระบบ Lighting นะครับ หรือระบบแสงสว่างเปิดปิดอัตโนมัตินั่นเองนะผม ตามชื่อตู้เลยนะครับผมก็จะเป็น Lighting Control นะครับ ตู้นี้ออกแบบมาให้ใช้ในการควบคุมระบบแสงสว่าง ไม่ว่าจะเป็นไฟรั้วไฟถนนนะครับ สวนสาธารณะต่างๆเนี่ยนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟสปอตไลท์นะครับผม ถ้าเป็นไฟถนนนี่ก็คือ ไฟที่ ส่องสว่างให้กับถนนนะครับ ก็สามารถใช้ได้ หรือจะเป็นพวกอาคารจอดรถในตึกอะไรพวกนี้ก็สามารถใช้ระบบนี้ได้เหมือนกันนะครับผม เราดีไซน์มา สองระบบนะครับผมมี auto สองระบบเลยก็คือใช้ระบบ timer นะครับ นะครับ ตัวนี้เป็น timer แล้วก็ อีกฟังก์ชันหนึ่งก็จะเป็น photo photo ตัวนี้ก็คือเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็คือตรวจจับ ความเข้มของแสง ถ้าเกิดว่า มันมืดหรืออะไรพวกนี้เนี่ยเซ็นเซอร์ก็จะสั่งให้เปิดไฟอัตโนมัติขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี อีกฟังก์ชันหนึ่งก็จะเป็น manual นะครับ เราสามารถที่จะเปิดได้ทันที ถ้าเราต้องการเปิดณเดี๋ยวนั้นเลยนะครับผม ตู้จะเป็นตู้เหล็กกันน้ำอย่างดีมาตรฐานนะครับ ตัวนี้ หนานะครับประมาณสองมิลนะครับผม สองถึงสาม มิล ตัวนี้เนี่ย จะเคลือบอบสี นะครับมาตรฐานโรงงานนะครับ ตัวนี้จะมีความหนา นะครับ ถ้าเกิดใครเคยยกตู้ของบริษัท เอ เอส พี เนี่ย ถ้าเป็นรุ่นแบบนี้เนี่ย น้ำหนักมันค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความ หนาของตัวเหล็กเองนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เคลือบสี นะครับ เป็นอบจากโรงงานเลย ก็จะมีความหนาด้วยนะครับ เพื่อป้องกันสนิม แล้วก็อายุการใช้งานของตัวตู้ก็ จะได้ใช้แบบยาวนานเลยก็คือสนิมไม่ขึ้นไม่ผุอะไรพวกนี้นะครับผม ด้านหน้าจะเป็นกระจกที่เรามองเห็นนะครับ กันน้ำอย่างดีนะครับผมเป็นฝาสองชั้นนะครับผมที่เรียกกันก็คือด้านหน้าจะเป็นกระจกสามารถมองเห็น การทำงานของระบบข้างในได้นะครับ แล้วก็เปิดไปอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็น ในเรื่องของการ operate หรือควบคุมการทำงานข้างในแล้วนะครับ ส่วนด้านในเลยก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราติดตั้งเอาไว้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ คราวนี้ระบบเนี่ยนะครับก็คือ ลูกค้าต้องการเอาไปติดตั้ง ให้มันทำงาน เช่น สมมติว่าอยู่ในสวนหรือว่าบ้านเราที่อาจจะไม่ค่อยมีใครคอยไปเปิดปิดระบบนะครับ ให้มันทำงานอัตโนมัติให้เราเลย ถ้ามืดก็ติด หรือตั้งเวลาเปิดปิดได้นะครับ ตอนนี้ เราจะเปิดฝามานะผมฝา กระจกเนี่ยเปิดมาเสร็จปุ๊บก็จะเป็นด้านในที่เป็น operate การทำงาน เบื้องต้นเลยถ้าสมมุตินะครับ เราต้องการที่จะ manual เนี่ยเราสามารถบิดมาที่ manual ได้เลยตัวนี้นะครับ เราต้องการเปิดไฟตัวนี้เปิดเลยนะครับ ถ้าเราจ่ายไฟเข้ามาแล้ว on breaker ขึ้นหลอด power ตัวนี้จะติดค้างอยู่ตลอด แสดงสถานะว่า มีไฟเลี้ยงระบบอยู่นะพร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลานะครับผม ถ้าเราต้องการเปิดนะครับเราก็สามารถที่จะทำการเปิด on ได้เลย ตัวนี้ก็เป็นการสั่งเปิดไฟไม่ว่าจะเป็นไฟรั้วไฟถนน นะครับสวนสาธารณะลานจอดรถต่างๆนะครับก็สามารถใช้ตู้ตัวนี้ได้นะครับก็จะเป็นการ ต่อพ่วงเข้าไปนะครับ จ่ายให้กับโหลดที่เราต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นสปอตไลท์นะครับเป็น หลอดนีออนทั่วไปก็ได้นะครับ ส่วนถ้าเป็น auto นี่นะครับก็คือบิดมาที่ auto ปุ๊บเนี่ยเรามีคำสั่งให้เลือกสองคำสั่งก็คือ TIMER และ PHOTO นั่นเอง TIMER ก็จะใช้ TIMER ในตู้นะครับผมส่วนถ้าเป็น PHOTO ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตัวนี้ ที่เราต่อมาทำการทดสอบให้ดูนะครับเดี๋ยวเราจะมีการ test ให้ดูด้วยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราเปิดไปดูข้างในกันก่อนนะครับเดี๋ยว off ระบบเอาไว้แล้วก็เข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนี่นะครับเปิดมาปุ๊บก็จะมี ข้างในตัวนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ก็จะเป็น ยี่ห้อของ มิตซูบิชินะครับผมตัวนี้เป็นของแท้นะครับเราจะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็มาตรฐานนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ main ที่เราจ่ายไฟเข้ามาแล้วก็ต้องผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับรับกระแสได้อยู่ที่ สิบห้า แอมป์นะครับ สูงสุดได้ที่ สิบห้า แอมป์โหลดของลูกค้าเองโหลดไฟอะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถจ่ายได้ถึง สิบห้า แอมป์เลยนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นเบรกเกอร์ control นะครับแล้วก็จะมีชุด magnetic ตัวนี้ก็คือรับโหลดในเรื่องของการสั่ง on off นะครับแต่ละครั้ง กระแสสูงๆก็ต้องผ่านชุด magnetic ตัวนี้นะครับผม ถัดมาคือระบบ timer นะครับ timer ตัวนี้ก็จะเป็น timer แบบ อนาล็อก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเราตั้ง ได้เฉพาะ เวลาที่เราต้องการให้ทำงานนะครับตัวนี้จะไม่ใช่ระบบแบบดิจิตอลนะครับตัวนี้คือตั้ง แบบทำงานทุกๆวันเวลาเดิมนั่นเองนะครับเหมือนนาฬิกาปลุกอะไรพวกนี้นะครับเราก็สามารถตั้งให้ทำงานเช่นถ้าสมมติว่าหกโมงเย็นเนี่ยให้ไฟมันติด หกโมงเช้าให้ไฟดับอะไรแบบนี้นะครับผม ถัดมานะครับการเข้าสายเนี่ย เราจะมีนะครับเขียนบอกอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้เป็น nameplate บอกอยู่แล้วก็คือ input นะครับจากการไฟฟ้าเข้ามาก็คือจะมี line neutral ground ตัวนี้นะครับไฟจากการไฟฟ้านะครับผมเรารับมาปุ๊บก็มาเข้าตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ปุ๊บก็จะมาผ่านเบรกเกอร์เพื่อจ่ายให้กับโหลดต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย input ก็มาเข้าตรงจุดนี้สามเส้นดึงมาก็จะมี line neutral แล้วก็ ground ground จะต้องลากมาด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของระบบนะครับแล้วก็ผู้ใช้งานนะครับผมตัวนี้กาวเราจะต้องลิงก์ระบบถึงตู้ทั้งหมดนะครับตามมาตรฐานเลยตัวนี้นะครับ เพราะว่าความปลอดภัยนะครับ ไฟรั่วไฟดูดอะไรแบบนี้ใครมาจับตู้ที่เป็นเหล็กก็ปลอดภัยนะผมไม่รั่วไม่ดูดนะครับ ถัดมานะครับเป็น output จะมีสอง output เราจะแยกไว้ให้นะครับ อาจจะเป็นการดึงไป ด้านหน้า ด้านหลังอะไรพวกนี้ หรือซ้ายกับขวาอะไรพวกนี้นะผม ระบบจะทำงานพร้อมกันนะครับ จะมีการ ถ้าถึงเวลาปุ๊บก็จะจ่ายไฟเข้าไป นะครับ เอาหนึ่งและเอาสองเนี่ยพร้อมๆกัน แต่เราจะแยกให้เพื่อในการจ้ำสายเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ อาจจะเป็นการแยกไปเช่นถ้าเป็น บ้านหรืออะไรพวกนี้ก็เป็นหน้าบ้านหลังบ้านอะไรพวกนี้นะครับผมหรือจะเป็น สวนหรือ สวนสาธารณะเราก็สามารถแยกได้นะครับ เราจะ ดึงสายไปตรงจุดไหนก็ง่ายนะครับ ประมาณนี้ ส่วนถัดมาตัวนี้ก็จะเป็น จุดที่เราต้องต่อเซ็นเซอร์เข้าไปนะครับ ก็จะเป็น Signal Photo Switch ก็คือเซ็นเซอร์ชุดนี้ที่เรา ทำการต่อเข้าไปนะครับ มีทั้งหมดสามเส้นนะครับ เราก็จะมี การต่อบอกอยู่นะครับ เราก็จะจำไม่ให้ลูกค้าเป็น แนวทางในการเอาไปต่อนะครับ ถ้าเรา เอาไปติดตั้งนี่ก็คือเซ็นเซอร์ตัวนี้จะต้อง นะครับ สามารถรับแสงได้นะครับ อยู่นอกชายคา นะครับ หรือเป็นจุดที่รับแสงได้ตลอด ทั้งวันโดยตรงนะครับ ไม่บังอะไรนะผมเพราะว่ามันจะต้องจับแสง นะครับภายนอกได้เต็มที่นะครับ เพื่อมันจะได้รู้ว่า เป็นช่วงของกลางวันหรือกลางคืน หรือมันมืดหรือครึ้มอะไรพวกนี้นะผม มันจะต้องส่งสัญญาณมาสั่งให้ตู้เนี่ยเปิดระบบ ไฟให้เรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ติดตั้งนะครับภายนอกที่รับแสงได้โดยตรงไม่มีอะไรบังนะครับผม โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูระบบกัน เมื่อกี้เรา test ให้ดูคร่าวๆไปแล้วก็คือ manual เราสามารถเปิดได้เลยแบบนี้นะครับผม ถ้าเราต้องการเปิดปุ๊บเรา on ปุ๊บเนี่ย magnetic ทำงาน ไฟก็จะจ่ายออกมาให้เรานะครับ ตัวนี้ไฟจ่ายออกมาปุ๊บ เราก็จะเห็นเลยตัวนี้นะครับ ไฟก็ออกมาที่ตรงนี้ อ่าแบบนี้นะครับ ออกมาที่ตัว ขั้วของ output นะครับ ที่เป็น จุดต่อที่เราจะต่อไปที่หลอดไฟนะครับ สปอตไลท์ก็ดีนะครับผม หรือจะเป็นหลอดนีออนต่างๆก็ดีนะครับ โอเคประมาณนี้ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราปิดก็คือดับตัวนี้ไปเลย พอดับปุ๊บ off นะครับผม ก็จะไม่มีไฟออกมาแล้วนะครับผม ตัวนี้ไฟเราก็จะดับไป อันนี้คือการทำงานแบบ manual นะครับ ส่วนถ้าเป็น auto อย่างที่บอกไปเราสามารถที่จะทำการ เลือกได้นะครับ เราบิดมาที่ auto ไว้ทิ้งไว้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการให้มันทำงานอัตโนมัติ แต่เพียงแต่ว่าเราสามารถเลือกได้สองฟังก์ชัน ฟังก์ชันก็คือ ตัวนี้ นะครับ timer ก็อยู่ด้านใน photo ก็คือเซ็นเซอร์ตัวนี้นั่นเอง เราเลือกได้เลย ถ้าสมมุติเราต้องการให้ทำงานด้วยระบบ timer ด้วย auto นะครับ เราก็บิดมาตรงนี้เลือกมาตรงนี้ ตัวนี้ จะเป็นการเลือกมาที่ timer เพราะฉะนั้นเนี่ยคำสั่ง photo ต่อให้มันมืดหรืออะไรพวกนี้มันไม่ทำงานให้เรานะครับ มันจะทำงานตามเวลาเท่านั้นนะครับ เปิดเข้ามานะครับ ตามเวลาตัวนี้เราก็เซตเอาไว้ อันนี้เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูคร่าวๆก่อน ถ้าเราเซตก็คือปกติทั่วไปก็หกโมงเย็นนะครับ หรือหนึ่งทุ่มก็คือให้ไฟติดขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราจะ test ให้ดูก่อนคร่าวๆนะครับ สมมติว่ามันเดินไปถึงเวลานะครับ ที่มันจะต้องทำงานก็คือ นาฬิกาเดินไป เราจะได้ยินเสียงนะครับ magnetic ทำงานนั่นหมายถึงว่าระบบเป็นการ จ่ายไฟออกมาให้กับ หลอดไฟหรือสปอตไลท์ของเราแล้วนะครับในพื้นที่ตรงนั้น นะครับ โรงจอดรถนะครับหรือ สวนสาธารณะ ต่างๆก็จะทำงานนะครับหลอดไฟพวกนั้นก็ติดขึ้นมาตามเวลาที่เรากำหนด มันก็จะเปิดปิดตามเวลาเลยนะครับ พอมันเดินไปถึงเช้าสมมตินะครับมันถึงเช้าแล้ว ปุ๊บก็จะดับแบบนี้นะครับระบบก็จะดับไปแบบนี้ นะครับ อันนี้คือการทำงานด้วยระบบ TIMER นะครับถัดไป ถ้าสมมติว่า เราอยากจะเลือกเป็น photo นะครับ เช่นสมมติว่าฤดูกาลเนี่ยมันไม่เหมือนกัน นะครับฤดูกาลมันอาจจะ เปลี่ยนไปปุ๊บเวลามันก็จะเปลี่ยนไปมืดเร็วมืดช้าอะไรพวกนี้เราจะใช้ photo นะครับสมมตินะครับเราใช้ photo ปุ๊บตัวนี้มันจะใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นตัวจับแล้วนะครับผม เซ็นเซอร์ตัวนี้ ก็มีความไวในเรื่องของการ สั่งระบบเข้าไป เพราะว่าถ้าฟ้าครึ้มนิดนึงนะครับ หรืออ่ามันมืด ลงไปเนี่ยตัวนี้จะสั่งทันทีนะครับ ข้อดีของมันก็คือความไวในเรื่องของการ สั่งเปิดระบบให้เรานะครับ ถ้าต้องการเอาไปใช้พวกลานจอดหรืออะไรพวกนี้เนี่ย หรือในจุดที่ sensitive นิดนึงก็คือ ต้องการแสงมากๆหรือว่าจังหวะที่ฟ้าครึ้มแล้วปุ๊บติดเนี่ย ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็เหมาะในการเอาไปใช้งาน เช่นลานจอดในตึกต่างๆพวกนี้นะครับผมถ้าฝนตกฟ้าครึ้มมากปุ๊บก็ให้ให้มันติดเลยอะไรพวกนี้นะครับผมมันจะไวในเรื่องของการตรวจจับแสงมากนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูโดยเราจะมีถุงดำนะครับ สำหรับทดสอบก็คือเขาจะให้มาอยู่แล้วในเรื่องของการติดตั้งเสร็จปุ๊บก็จะ test โดยการเอาถุงดำในครอบเซ็นเซอร์เพื่อให้มันมืดแล้วก็ให้ระบบมันสั่งขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้เราต่อเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับผม ตัวนี้เนี่ยนะครับ เมื่อเราทำการเอาถุงดำเนี่ยครอบลงไปนะครับผมเราจะสังเกตว่าระบบ auto จะสั่งเปิดไฟให้เราอัตโนมัติขึ้นมาเลยแบบนี้ นะครับ พอมันสว่างรับแสงได้ปุ๊บ นะครับ จะสั่งปิดไฟให้เราแบบนี้เลยนะครับ มันก็เป็นการทำงานแบบอัตโนมัติโดยที่ ไม่เหมือนกับเวลานะครับเวลาจะต้องทำงานตามช่วงเวลาเป๊ะๆเลยก็คือ หกโมงเย็นเปิดไฟ หกโมงเช้าปิดอะไรพวกนี้แต่ตัวนี้เนี่ยถ้าฟ้าครึ้มหรืออะไรพวกนี้ก็ติดเลย นะครับ นะครับประมาณนี้ ถ้าเราเคยเห็นนะครับผมตามพวก ถนนทั่วๆไปอะไรพวกนี้นะครับผม ถ้าฝนตกหรือฟ้ามันครึ้มนิดนึงไฟถนนมันจะติดขึ้นมาให้เราเลยอะไรประมาณนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับมันก็จะเป็น ในเรื่องของ ความรวดเร็วนะครับหรือ ความไวในการสั่งเปิดระบบไฟให้เรานะครับ แบบนี้เราสามารถเลือกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยทำไว้สองระบบนะครับให้เหมาะในการเอาไปใช้งาน ก็คือเลือกได้เลยว่าอยากใช้แบบไหนหรือว่าช่วง ของฤดูกาลไหนควรใช้แบบไหนนะครับหรือ เอ่อเราอยากจะเปลี่ยนบ้างนะครับต้องการเปิด ไม่อยากให้มันเปิดไวเกินไปอยากให้เปิดทั้งสามทุ่มอะไรพวกนี้ ก็ได้ก็ใช้เป็น timer แทนนะครับผม โอเค ระบบก็จะมีประมาณนี้นะครับในการทดสอบ test ก่อนส่งลูกค้าทุกครั้งจะมีการ test ระบบตัวนี้ทุกครั้งเลยนะครับผมเพื่อให้ลูกค้าเองเข้ามาดูระบบว่าตู้ของทนของเราเนี่ยออกแบบมาแล้ว นะครับ wiring control มาแล้วมีการ test ก่อนส่งลูกค้าทุกครั้งนะครับผม แล้วก็ให้กับลูกค้าท่านอื่นที่สนใจเนี่ยสามารถเข้ามาศึกษาได้นะครับผม ตัวนี้ ก็จะเป็น ตู้ที่ผลิตออกมาเมื่อ สองวันที่แล้วนี่เองนะครับผม ก็คือวันนี้ก็จะเป็นวันที่สิบห้า นะครับเดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสองนะครับผม รหัสสินค้านะครับเราสามารถบอกได้ ตัวนี้เราต้องการตู้ตามนี้เลยเราดูรหัสสินค้าตัวนี้นะครับผมแล้วก็บอกมาว่าเราต้องการตู้แบบนี้อะไรประมาณนั้นนะครับผม ส่วนด้านหน้าตัวนี้นะครับมี คิว อาร์ Code สำหรับสแกนไลน์นะครับหรือเป็น ไอ ดี ไลน์ตัวนี้เนี่ยสามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามได้กรณีถ้าเกิดซื้อตู้เราไปแล้วหลายๆปีเกิดมีปัญหาขัดข้อง สอบถามเข้ามาได้หรือจะโทรตามเบอร์นี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโออื่นๆอีกหรือถัดไปจากนี้ ให้กดกระดิ่งทิ้งเอาไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอถัดไปนะครับถ้าเกิดมีการอัปเดตวิดีโออื่นๆใหม่ๆลงไปอีกก็จะเด้งให้กับลูกค้าอัตโนมัติเลยโอเคครับผม สวัสดีครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes Tonight, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes.